สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะ มานำเสนอนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งก็จะนำความรู้แล้วก็ ทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับมาฝากท่านนะครับเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ค้นหาไฟล์เพลงนะครับที่มีในเครื่องนะครับแบบ รวดเร็วกันนะครับ ปกติแล้วนะครับเวลาเราค้นหาไฟล์นะครับหลายท่านอาจจะค้นหานะครับ โดยใช้วิธีการเปิดเข้าไปใน ใน Windows Explorer นะครับ แล้วก็ใช้ช่อง Search นะครับในการค้นหานะครับ ช่อง Search นะครับเข้าไปในการค้นหานะครับ ซึ่ง หากท่านค้นหาวิธีนี้นะครับนะมันก็ ก็สามารถทำได้นะครับแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็กดค้นหานะครับ ซึ่งมันก็จะช้านะครับในในการหานะครับ แต่ส่วนมากที่ผมใช้นะครับก็จะใช้เป็นโปรแกรม อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับในการค้นหานะครับ จะเป็นโปรแกรมที่เล็กๆแล้วก็ สามารถที่จะค้นหาได้เร็วนะครับ โปรแกรมที่ว่านะครับก็คือโปรแกรม Everything นะครับ Search Engine ตัวนี้นะครับ Everything นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมฟรีนะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ค้นหาโดยใช้คำว่า Everything นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งบนเครื่องได้นะครับ วิธีการค้นหานะครับท่านก็ ดับคลิกเข้าไปนะครับหากติดตั้งเสร็จนะครับก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมปุ๊บนะครับนะ โปรแกรมก็จะทำการ ค้นหาไฟล์แล้วก็ทำดัชนีไฟล์ไว้ให้นะครับเผื่อท่านต้องการที่จะค้นหาไฟล์อื่นนะครับในในเครื่องนะครับ ทุกครั้งนะครับเมื่อมีไฟล์ใหม่มันก็จะทำการค้นหาแล้วก็ไปสร้างดัชนีไว้นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอลักษณะนี้นะครับนะ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับหากท่านต้องการที่จะดูว่าเออในเครื่องของเรามี ไฟล์ที่เป็นเพลง ไฟล์เพลงมีอะไรบ้างนะครับท่านก็สามารถที่จะหาง่ายๆนะครับ เพียงแค่ กดเข้ามาตรงคำว่า Search นะครับ แล้วก็ไปติ๊กตรงคำว่า Audio นะครับ ตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะหาไฟล์ Audio นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ MP3 นะครับ ไฟล์ MIDI ไฟล์เสียงไฟล์อะไรนะครับ มาให้ท่านนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งท่านจะสังเกตว่าเวลาท่านคลิกตรงนี้นะครับนะแค่ search ปุ๊บนะครับเนี่ยนะครับ มันจะมีขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ เร็วมากนะครับ โปรแกรมนี้นะครับนะลองลองเอาไปใช้ดูนะครับ หรือท่านอยากจะหาอย่างอื่นนะครับ เช่น อยากจะหาไฟล์อะไรที่ขึ้นต้นด้วยสอเสืออย่างเงี้ยครับ ลองดูนะครับ จะสังเกตว่าแค่ท่านพิมพ์ลงไปนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ ขึ้นมาให้เลยนะครับซึ่งผมว่าเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถสูง โปรแกรมเล็กนะครับ สามารถสูงนะครับในการที่จะหาไฟล์ต่างๆในเครื่องนะครับ ได้ได้เร็วนะครับ ท่านก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ อันนี้ก็หากท่านจะหาไฟล์เพลงนะครับ ที่ที่ผมพูดถึงตอนแรกก็คลิกคำว่า Search นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เป็น Audio นะครับ ไฟล์เพลงทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็จะมานะครับ อันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่รู้ว่าเพลงของตัวเองนะครับ ไปอยู่ตรงไหนบ้างในเครื่องนะครับของผมก็เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับครั้งหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ